ละคราวนี้พอพูดถึงเรื่องของคุณจตุพรใช่ไหมคะก็ต้องมีพื้นที่ของคุณจตุพรแล้วค่ะที่เนี่ยนะคะ ได้มีการไลฟ์นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าจากเมื่อวานที่ผ่านมาที่ขึ้นเวทีความจริงมีหนึ่งเดียวนั้นก็ สื่อต่างๆก็มีการนำเสนอกันไปนะคะคราวนี้พอหลังจากลงจากเวทีแล้วเนี่ยมีการไลฟ์นะคะเพื่อที่จะมีการพูดถึงเรื่องของกรณีสถานการณ์ทางด้านการเมืองโดยคุณจตุพรเนี่ยนะคะบอกว่าอิงเนี่ยรับมือไม่ไหว รัฐบาลนั้นส่อที่จะแตกหักแล้วก็มีการสะพัดว่าก่อนจะถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนเนี่ยนะคะจะมีการเขี่ยทิ้งพรรคภูมิใจไทยคาดว่าจะเป็นการตั้งรัฐบาลใหม่หากไปไม่ไหวก็จะรอจังหวะสองนั่นก็คือนำไปสู่การยุบสภานั่นเองนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อนนะคะโดยบอกว่าขณะนี้ประเทศไทยและรัฐบาลข้ามขั้วกำลังเผชิญกับแรงกดดันรอบด้านทั้งปัญหาภายในและนอกประเทศจนนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารยากจะรับมือไหวส่วนทักษิณชินวัตรกำลังฝ่าอุปสรรคขวากหนามและสุ่มเสี่ยงจะถูกนำตัวกลับไปติดคุกยิ่งทำตัวเงียบหายจนเกิดข่าวลือหนาหูว่าหนีออกจากประเทศไทยเพื่อหลบเลี่ยงไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งนัดพร้อมหรือไต่สวนการละเมิดหมายจำคุกหรือไม่ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ คุณจตุพรบอกว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าก่อนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ศาลฎีกานัดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลเพราะมีข่าวแว่วเริ่มถี่ขึ้นว่าก่อน สิบสาม มิถุนายนนี้จะมีการปรับครม.โดยเอาพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลซึ่งไม่สนใจว่ารัฐบาลตั้งใหม่จะมีเสียงเท่าไหร่จากนั้นให้จับตาดูหลัง สิบสาม มิถุนายนถ้าเห็นว่ารัฐบาลไปไม่รอดจะตัดสินใจยุบสภาเพราะการประกาศศึกกับพลเอกสอเสือซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครแต่สงครามยิ่งดูเหมือนพร้อมจะแตกหักกันแล้ว นายจตุพรยังบอกอีกว่ารัฐบาลกล้าตัดพรรคภูมิใจไทยออกนั้นเป็นการสะท้อนถึงเสถียรภาพรัฐบาลกำลังจบลงจึงต้องทำอะไรสนองความสะใจส่วนตัวของคนชักใยอยู่เบื้องหลัง นอกจากนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายนแม้ตนเชื่อว่าทักษิณจะไม่ไปศาลฎีกาแต่ก็อยากให้ไปและอยากให้หน้าแตกกับการคาดการผิดตนไม่อยากให้ทักษิณหนีอีกรอบแม้เชื่อว่าทักษิณหนีและยังเชื่อว่าทักษิณไม่ไปศาลฎีกาในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้แต่ให้จับตาดูว่าข่าวยุบพรรคเพื่อไทยในคดีถูกครอบงำที่อยู่ในชั้นในขั้นตอนของการสอบสวนของกกต.จะมาก่อนหรือไม่อีกไม่นานถัดจากนี้ก็คงจะได้รู้กัน นายจตุพรย้ำว่าหากสถานการณ์ก่อนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้มีปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลกันมากขอให้จับตาดูการยื่นคำร้องกล่าวหารัฐบาลฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่อยู่ในขั้นการพิจารณาของปปช.ซึ่งจะกวาดพรรคฝ่ายรัฐบาลแทบหมดสิ้นในคราวเดียวกันดังนั้นให้ดูปรากฏการณ์เหล่านี้ไว้เพราะจะเกิดแรงเหวี่ยงในทางการเมือง นายจตุพรยังบอกด้วยว่าบางพรรคมีความพยายามจะดึงหรือดูดงูเห่ามาร่วมกับฝ่ายรัฐบาล สถานการณ์ขณะนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว จากเคยมั่นใจจะได้สสฝ่ายค้านมาร่วม แต่ขณะนี้ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เนื่องจากความบาดหมางของพรรครัฐบาล และอุปสรรคขวากหนามมีมากหลายชั้น จนยากและเกินมือของนายกอุ๊งอิ๊งจะเอาอยู่เสียอีก ย่อมทำให้สสจะถูกดูดเกิดลังเลส่วนศาลปกครองสูงสุดสั่งให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้เงินจำนำข้าวหมื่นกว่าล้านบาทนั้น นายจตุพรบอกว่าเป็นการชดใช้ในส่วนที่เกิดจากการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ที่รัฐนั้นเสียหายจากการประมาทเลินเล่อกว่า สองหมื่น ล้านบาท ดังนั้นจึงต้องคืนชดใช้เนี่ยนะคะ คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือหมื่นล้านเศษ อย่างไรก็ตามการชดใช้คืนรัฐของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่มีวันจะเกิดขึ้น เพราะได้แสดงบัญชีทรัพย์สินเพียง หกร้อย ล้านบาท
เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละครับต้องจับตาดูเลยนะยังอยู่ประเทศไทยหรือว่าไม่อยู่แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มีกำหนดการในการไปปาฐกถาพิเศษเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดข้ามชาติเนี่ยนะครับเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแน่นอนในฐานะที่กำกับดูแลปปส.อยู่แล้วออกมายืนยันนะครับว่าพรุ่งนี้นายทักษิณ จะมาขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ในการปราบยาเสพติดข้ามชาติตอนนี้ได้ตอบรับคำเชิญของปปส.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนได้ตอบรับคำเชิญจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.ว่า ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จะมาปาฐกถาในหัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนครับโดยจัดขึ้นที่สำนักงานปปส.พันตำรวจเอกทวีบอกว่าท่านทักษิณนั้นมีประสบการณ์ในการปราบปรามยาเสพติดและปัญหาใหญ่ของไทยก็คือแหล่งผลิตและสารตั้งต้นอยู่ตามแนวชายแดนจึงคิดว่าแนวคิดต่างๆของท่านน่าจะมีประโยชน์ในการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่ออาเซียนด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานคณะกรรมการด้วย สำหรับคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดชุดนี้ได้แต่งตั้งโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เพื่อเร่งแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร มุ่งตัดต้นตอการผลิตและจำหน่าย ร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนะเหมือนนายกให้สัมภาษณ์เมื่อกี้แหละ ในการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าค้นหาผู้เสพในชุมชนเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็มอบให้กับรัฐมนตรียุติธรรมเป็นประธานคณะกรรมการนะครับโดยมีเลขาธิการนายกเลขาธิการปปส.เป็นรองประธาน กรรมการก็จะมีปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องมีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครผู้บัญชาการทหารบกผบตรอธิบดีกรมการปกครองกรมการแพทย์กรมสุขภาพจิต นายกอบจสมาคมสันนิบาตเทศบาลสมาคมและก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อันนั้นก็เป็นในส่วนของนะคุณทวีทีนี้เนี่ย เมื่อมีการเชิญจากปปส.ให้นายทักษิณ ที่เคยนะฮะมีประวัติอยู่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย หลายคนยังจำได้แล้วก็หลายคนก็ยังติดใจกับประเด็นนี้อยู่เนี่ยนะครับว่าเอ๊ะทักษิณจะไปแสดงวิสัยทัศน์การปราบปรามยาเสพติดจำเรื่องของการฆ่าตัดตอนได้ไหม คุณเทพไทยเสนพงศ์วันนี้กระตุกปปส.เลยครับว่าเหตุใด จึงมีการเชิญนายทักษิณชินวัตรไปปาฐกถาในหัวข้อยาเสพติดระวังไว้ว่าการฆ่าตัดตอนจะคืนชีพ เทพไทยเสนพงศ์นะครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยบอกว่าผมทราบข่าวว่านายทักษิณ อดีตนายก ที่ปรึกษาประธานอาเซียนได้รับเชิญจากปปส.ให้มาปาฐกถา ในหัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนที่สำนักงานปปส.ด้วยเหตุผลว่านายทักษิณเป็นผู้มีประสบการณ์ในการปราบปรามยาเสพติด คงจะสืบเนื่องมาจากนโยบายการปราบปรามยาเสพติดสมัยนายทักษิณเป็นนายก ที่ใช้วิธีการปราบปรามยาเสพติดแบบฆ่าตัดตอนกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นการใช้สารเตี้ย ไม่ได้นำผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนจำนวนมาก มีการเรียกร้องจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติให้ตรวจสอบ เรื่องการฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย ศพ ในการปราบปรามยาเสพติดโดยให้แยกแยะว่าในจำนวน สองพันห้าร้อย ศพนั้นมีผู้บริสุทธิ์กี่คน จนถึงวันนี้ยังไม่มีคำตอบให้กับสังคมและประชาคมโลก ว่าการฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย ศพมีผู้บริสุทธิ์ถูกฆ่าไปเท่าไหร่ เป็นความเสียหายในสายตาประชาคมโลกที่ประเทศไทย ละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน วันพรุ่งนี้ สำนักงานปปส.เชิญนายทักษิณ มาเป็นองค์ปาฐกถา เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดอีก ซึ่งข้อหาซึ่งข้อกล่าวหาเก่าข้อสงสัยเดิมนายทักษิณยังเคลียร์ไม่ได้เลย ถ้าหากจะให้ทักษิณมาขายความคิดพูดถึงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดอีก คงไม่พ้นแนวความคิดเดิมคือใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา คือการฆ่าตัดตอนอีก ซึ่งพรรคเพื่อไทยเคยนำเรื่องนี้ขึ้นมาหาเสียงคิดว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของนายทักษิณ ปราบปรามยาเสพติดประสบความสำเร็จ จนนำมาประกาศให้เป็นนโยบายหาเสียงปีหกหก วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วปัญหายาเสพติดไม่ลดลง นับวันเพิ่มขึ้น จับยาเสพติดได้แต่ละครั้งจำนวนมากๆเมื่อก่อนจับได้แค่หลักแสนหลักล้านเม็ดตอนนี้เป็นหลักสิบล้าน หลักร้อยล้านหลายร้อยล้านเม็ดก็ยังมี ทำให้ยาเสพติดแพร่กระจายมากเป็นปัญหาสังคม ถือว่า เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลอย่างสิ้นเชิง การที่จะเชิญนายทักษิณ หรือนำนายทักษิณมา ปาฐกถาเพื่อให้แนวทางปราบปรามยาเสพติดเชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทย ทำไม่ได้ถ้าทำได้คงจะทำไปแล้วสมัยรัฐบาลนายเศรษฐาจนถึงรัฐบาลแพทองธาร เพราะฉะนั้นพึงระมัดระวังเพราะนายทักษิณเป็นบุคคลภายนอก และมีประวัติเกี่ยวข้องกับการฆ่าตัดตอนยาเสพติดมาก่อนและถ้ายึดเป็นโมเดลก็เกรงว่ารัฐบาลจะมาผิดทาง และจะเป็นปัญหากับองค์กรสิทธิมนุษยชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอเตือนด้วยความหวังดีอย่าให้ประวัติศาสตร์ปราบยาเสพติดแบบฆ่าตัดตอนต้องซ้ำรอยอีกเลย